ที่เราผสมเครื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะผสมน้ำปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเราก็มาผสมเข้ากันเลยตีเข้ากันเลยครับ นี่ พล่าปลาแซลมอนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่ก็มา พบกันอีกเมนูหนึ่งแล้วเนาะ พอหลังจากที่ว่า เรา ทำมาหลายคลิปแล้วอันนี้เรามาทำลองมาทำคลิปทำกินอยู่นึกอยากขิวอยากนั่นก็ทำกินอยากกิน ทำไปกินไปครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทำ เมนู พล่าปลาแซลมอนครับ เนี่ยอุปกรณ์เครื่องปรุงก็มีอย่างที่เห็นนี่ครับเนี่ย มีผักชีมี ยี่หร่าสะระแหน่ มีหอมมี กระเทียมมะนาวพริกสดตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เป็นถั่วทอด เป็นพริกทอดครับแล้วก็หอมเจียวกระเทียมเจียวอยู่ในนี่แล้วก็อันนี้ปลาแซลมอนที่เราทอดแล้วครับ ปลาแซลมอนนี้คือเราทอด ให้มันกรอบแล้วครับ จะกรอบนั่น นี่ ทำไปกินไปครับ อร่อยครับเดี๋ยวผมจะปรุงเครื่องยำก่อนครับ มี มะนาวครับอันนี้ผมจะทำเป็น ต้มน้ำเชื่อมใส่น้ำกระเทียมดองก่อนครับ แล้วก็ปรุงด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วก็บีบมะนาวลงไปเติมความ มันจะออกเปรี้ยวหวานครับ ตัวสูตรนี้ ทำนั่น แล้วก็เอาพริกสดลงไปครับ อย่าง เพิ่มความเผ็ด แล้วก็ กระเทียม สดครับ ซอยไว้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ คนๆนิดหน่อย คนให้น้ำเชื่อม หลังจากนั้นก็ เอาน้ำปลาเล็กน้อย เพราะว่าเราใส่เกลือตัดลงไปแล้ว แล้วก็มาเพิ่มนิดหน่อย ลองชิมแล้วมันก็ ไม่นั่นเท่าไหร่ แล้วเราก็ชิมอีกครั้งหนึ่ง น้ำปลาครับ แล้วก็ขอเติมมะนาวอีก ยังไม่เปรี้ยวพอยังไม่ถูกใจ เราจะใส่น้ำพริกเผาครับ ใส่น้ำพริกเผาจะประมาณนี้แหละ1ช้อนโต๊ะเนี่ย จะหอมกระเทียมเจียวแล้วก็เครื่องสมุนไพร ผมขอเติมน้ำมันน้ำปลาอีกสักหน่อย มะนาวอีกนิด ชิมอีกครั้งหนึ่งครับชิมบ่อย โอเคแล้วครับ พอครับรสชาตินี่ ออกเปรี้ยวหวาน แล้วก็ เค็ม นิดๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่อง สมุนไพรเลยครับนี่ใส่ลงไปเลย ทุกอย่าง ที่เราซอยที่เราเตรียมไว้ แล้วนี่นิดนึง แล้วก็ หอม สด ผักชี ต้นหอม ซอย นะครับ นี่ครับหน้าตาออกจะมาเป็นอย่างนี้แล้วก็เราก็ใส่ อันนี้เอาไว้โรยหน้าครับ อันนี้ไว้โรยหน้าพอเรายำนั่นที่แล้วเราก็เอาตัวหอมเจียวตะกระเทียมเจียวนี่เอาโรยหน้าครับ แล้วก็พร้อมด้วย ถั่วก็พริกทอดครับสองอย่างนี้กับเรา เนี่ยสองถ้วยสองจานเนี่ยเราจะเอามา โรยหน้าครับแล้วก็อันนี้ไม่ใช่พริกป่น แค่นี้แหละครับเป็นอันเซตวิธี ที่เราผสมเครื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะผสมน้ำปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเราก็มาผสมเข้ากันเลยสีเข้ากันเลยครับ นี่ครับ คลุกเคล้าเข้ากันครับ นี่ครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำพล่าปลาแซลมอนครับ
โอเค
นะครับ
โอ้ทอดกรอบๆครับเสียงครับฟังเสียงครับ
กรอบครับ กรอบนอกนุ่มใน นี่นะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่เครื่อง นี่โรยลงไปครับ หอมเจียวกระเทียมเจียวครับใส่ลงไป
คาดนัดเดี๋ยว
หอมเจียวกระเทียมเจียวใส่ลงไปครับ
เที่ยวกับยา
คลุกเคล้าอีกทีหนึ่ง ครับแล้วก็เป็นอันเสร็จวิธีครับ นี่ครับแล้วก็จะจัดใส่จาน เราจัดจานไว้ครับ จัดจานเดี๋ยวตักใส่จานเลยครับ
ใช่ไหม ก่อนจะบุกได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เข้ามาแล้วมีหนึ่ง
ชิมเอ้ยกินได้กินได้
นี่กาก หมูครับทำเอง กินเองครับ
ทำเองครับกากหมูก็ทอดเองเอง
นี่ครับ อร่อยอุ้ยอร่อยไหม
แล้วก็ใช้ นี่โรยครับ
ถั่วครับถั่วโรย
ถั่วโรยถั่ว แล้วก็ พริก ผักชีเล็กน้อยครับ ผักชีโรยหน้า เป็นอันเสร็จพิธีครับ พล่าปลาแซลมอนครับ เรียบร้อยครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องวิถีไทยคนไกลบ้านนะครับวันนี้เราก็ ชิมกันก่อนนะครับวันนี้โอเคครับ
นี่ครับโอ้ตาน่ากินจังวะ อ้าว